กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกันแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอเนี้นะคะน้องสาก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอเนี้นะคะทุกท่านก็ได้มีพี่ เอฟ ซี คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะมาให้แอดในเมื่อได้เห็นแล้วก็โอ้โหคนลาวน้ำตานองอาบสองแก้มเลยนะคะทุกท่านซึ่งว่าน้ำตาคลอเลยนะคะในเมื่ออาจารย์ชื่อดังในไทยพูดถึงประเทศลาวหนักทุกด้านเลยจริงๆนะคะซึ่งว่าเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันแต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนะคะน้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอมาเผยแพร่ต่อให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันนะคะทุกท่านซึ่งว่าแอดก็ขออนุญาตหลายๆเด้อถ้าพูดอะไรผิดไปนะคะซึ่งว่าจะได้นำเอาเรื่องราวเนี่ยนะคะทุกท่านมาเผยแพร่ต่อเพื่อเป็นแนวทางความคิดเห็นหรือว่าการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะทุกท่านซึ่งว่าเรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
หนึ่งซึ่งอันตรายมากตอนนี้นะครับก็คือคอร์รัปชัน
อา
ก็เรานี่เอาถ้าถ้าเราเอาคะแนนหนึ่งร้อย
ครับ
นะครับ เราเคยได้ในระดับต่ำสุดนี่คือยี่สิบเอ็ด
อืม
นะครับก็คือหนึ่งร้อยคะแนนมีแค่ยี่สิบเอ็ดแต่ทุกวันนี้เนี่ยต่างประเทศที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยเขาไปจี้
ครับ อืม อืม
ก็คือเขาตั้งเงื่อนไขนะฮะว่าคุณจะให้เราช่วยตรงนี้นี้คุณต้องทำอย่างนั้นก่อนต้องมีบัญชีรายชื่อตรงนี้ตรงนี้ใครดูแลแล้วก็ต้องมีรายงานเป็นประจำต้องตรวจสอบท่านโปร่งใสขึ้น
อืม อืม ครับ
จากยี่สิบเอ็ดล่าสุดนี้เรามีอยู่สามสิบสาม
อา ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ครับ
<laughs> แต่ก็
ยังดีขึ้น ยังดีขึ้น
ดีดีขึ้นนะไทยมีเท่าไหร่ล่ะ
อา <chuckles>
ไทยมีสามสิบสี่
อา
เห็นไหมเขา
ใกล้ ๆ กัน
เขาพัฒนามาเร็วนะถ้าถ้าเรามองในแง่นึง
อาครับ เขาเขาจะแซงเราด้วยนะ ในอนาคต
<laughs> แต่แต่ยังไงมันก็คือถ้าถ้าเราแปลงตัวเลขหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
คือถ้าหนึ่งร้อยหมายความว่าไม่มีโกงเลย
อืม
สามสิบสามเนี่ยหมายความว่าไม่โกงสามสิบสาม
อืม
นอกนั้นคือโกง
โกง ครับ
<laughs> นั่นแหละลองเทียบดูนะครับเพราะฉะนั้นในในแง่นี้มันก็เลยทำให้
อืม
ระเบียบในทางการเงินย่ำแย่
อืม
นะครับแล้วมาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วมาเจอสงครามการค้าก็คือว่า
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าถ้าลาวไม่มีพันธมิตรอย่างจีน
อืม
เศรษฐกิจล่มเรียบร้อย
อาา
แต่ที่ลาวอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับก็เพราะว่าจีนพยุงไว้
อืม
เพราะถ้าเราเทียบเป็นตัวเงินเนี่ยกระจิบหนึ่งสำหรับจีนเท่านั้นเอง
ครับ
แต่อย่าลืมนะครับที่ผมไล่เรียงมาทั้งแลนลิงก์แบตเตอรี่ทรัพยากรทั้งหลายเนี่ยอยู่ภายใต้จีนแล้ว
อืม อ่าทั้งหมดเป็นแทบจะเป็นของจีน
ไม่ใช่ให้ฟรีนะครับ
อ่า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 
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมันก็คือใบเบิกทางสร้างความเชื่อมั่นความไว้วางใจ
ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยพอพอมันขาดทั้งทรัพยากรมนุษย์
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ไม่สุจริต
อืม
นะครับแล้วก็ คือไม่พัฒนาคนทุกวันนี้นักศึกษาลาวเนี่ยแทบจะเรียนมหาลัยน้อยมาก
อืม
เพราะว่าเรียนไปก็ไม่มีอนาคต
อืม
เพราะอะไรก็เพราะว่าลูกท่านหลานเธอจองไว้หมดแล้วตำแหน่ง
อืม
ชาวบ้านลูกประชาชนธรรมดาเนี่ยเรียนจบไปก็ว่างงาน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมเห็นสถิติล่าสุดนะครับก็คือ โดยปกติระดับมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย
ครับ
นะครับก็จะมีมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ถ้ารวมแล้วแต่ถ้าแยกเป็นวิทยาเขตก็จะมีที่หลวงพระบาง
อืม
นะครับมีเวียงจันทร์มีที่สวรรณเขตแล้วก็จำปาสัก
ครับ
ทั้งทั้งสี่อันเนี่ยจะรับนักศึกษาได้โดยเฉลี่ยนะปีหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน
อืม
ต่อรุ่นนะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน คน ล่าสุดเนี่ยไปสมัครเรียน
ครับ
ไม่ถึง สี่พัน
โอ้
ก็คือไม่ต้องสอบเข้าเลย
น้อยมาก อ่าเข้าไปได้เรียนเลย
เดินเข้าไปได้เลย นั่นแหละ
เออ
หนึ่งวิกฤตทางเศรษฐกิจพ่อแม่ไม่มีปัญญาส่งลูกเรียน
อ่า
เงินกีบตกต่ำ
ครับ
ค่าครองชีพสูงทุกวันนี้ ดัชนีราคาผู้บริโภคในลาวเนี่ยยังสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ในขณะที่รายได้ของพนักงานของรัฐนะฮะระดับสตาร์ทเนี่ยประมาณสองล้านกว่ากีบ
อืม
มันไม่พอกิน
ครับ
คนที่จะพอกินเนี่ยขั้นต่ำที่สุดนะแบบไม่มีแรงงานขั้นต่ำเนี่ยคุณต้องมีสี่ล้านกีบต่อเดือน
ครับ อืม
นั่นหมายความว่าคุณจะได้สี่ล้านกีบคุณต้องทำโอทีทุกวัน
อืม
นี่คือสาเหตุว่าทำไมเยาวชนลาวไม่เรียนต่อ และที่ไม่เรียนต่อทั้งหมดนี้ผมบอกได้เลย
อืม ครับ
มาที่ประเทศไทย
อ่า มาเรียนมาเรียนที่ประเทศไทยหรือว่ามาทำงานที่ประเทศไทยอ่า
มาทำงานสิครับแต่ว่า สถิติกระทรวงท่องเที่ยวเราเราจะบอกว่าเขามาเที่ยว
อ่า
<laughs> เที่ยวหลายเท่าเลยอะไรเงี้ยนะจริงๆคือมาหางานทำ
ครับ อืม
เพราะ ไม่มาอย่างถูกต้องนะครับ
ครับแอบมาแอบเข้ามาด้วย
ก็มาเที่ยวนี่แหละมา
อ่ามาเที่ยวแล้วก็ซึมทำงานไป
อ่าก็คือคุณก็อยู่ได้เดือนหนึ่งใช่ไหม
อ่า
อยู่ได้เดือนหนึ่งก็คือครบจะครบหนึ่งเดือนก็กลับ กลับตอนเช้าข้ามกลับมาตอนบ่าย
อืม
ก็อยู่ต่อ
อืม มาอยู่ต่อ
นะ เห็นไหมครับ
ครับ
ก็ก็นี่แหละคือมันมันก็เลยเป็นปัจจัยนะครับแล้วก็ที่ถามเมื่อสักครู่นี้ว่าฝ่ายต่อต้านมีพลังเยอะๆไหมไม่มีหรอกครับ
อืม
ก็เพราะว่าตั้งแต่อเมริกาเป็น globalization แล้วเนี่ยก็ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพวกนี้คนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้มองถึงการเปลี่ยนแปลงและเพราะฉะนั้นคนยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นการที่คนลาวพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเนี่ยส่งเสริมให้คนลาวในต่างประเทศกลับมาลงทุน
อืม อ่า
ในบ้านเกิดของพ่อแม่
ครับ อืม
ทั้งๆที่รุ่นปัจจุบันนี้ไม่ได้เกิดในลาวนะครับก็ก็ลองนึกดูนะฮะเขาเขาข้ามมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดหลังจากนั้นเนี่ยเกิดจากข้างนอกทั้งนั้น
อืม อืมส่วนใหญ่ก็เป็นไทย
นะครับ ก็เกิดที่เมืองไทยเป็นส่วนใหญ่
เกิดที่ไทย อ่า
คือ คือ คนที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยฮะผมดูจากสถิติรุ่นล่าสุดที่ที่ได้ไปอเมริกา
ครับ อืม
นะครับก็นี่แหละฮะจากมงถ้ำกระบอกนี่แหละสมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก
ครับ
ปีไหนล่ะนั่นแหละเห็นไหมฮะนั่นแหละรุ่นล่าสุด
อืม
เจ็ดพัน กว่าคนนะครับนอกนั้นก็ส่งกลับลาวเราก็ต้องยอมรับคืนนะ
อืม
ก็เพราะว่าถ้าอยู่ในไทยเขาอยู่ไม่ได้เขาไม่มีสัญชาติ
อืม
นะครับก็เป็นคนพลัดถิ่นแต่ว่าเขามีรากอยู่ที่นู่นก็ก็กลับไปก็ก็ไปอยู่ในศูนย์
อืม
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยก็ดูแลให้อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ก็ก็ว่ากันไปเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแล้วนะครับมันมันก็กลายเป็นว่าทุกวันนี้สำคัญที่สุดก็คือว่า
ครับ
เมื่อเมื่อทุกอย่างมันไม่เป็นตามเป้าแล้วก็ทึ่งพึ่งจากข้างนอกมากสำหรับเราเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้ ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงในแง่ของความเป็น ตัวของตัวเอง
อืม
นะครับแต่มันก็จะยืนอยู่บนที่ว่าคนที่มี
ครับ
บุญคุณ
อืม
คนที่ให้คนที่เป็นพันธมิตรที่แท้จริงนะครับเพราะนั้นเขาก็ยังรวมกันเห็นไหมครับเวลาเขาจะโหวตเวลาเขาจะอะไรเนี่ย ถึงอาเซียนทุกวันนี้มีสิบประเทศก็จริงแต่อย่าลืมว่าเวลาเราทำอะไรเราจะทำได้สักเรื่องหนึ่งเนี่ย
อืม
ต้องไม่มีเสียงค้าน
อ่าครับ
ต้องไม่มีเสียงค้าน
อืม
สมมติว่าถ้าอาเซียนบอกว่าเราจะรวมกัน
อืม
เพื่อต่อรองกับจีน
ครับ
ในเรื่องอะไรก็ได้เอาแม่น้ำโขงเนี่ยสมมติ
อืมครับ
นะครับเรื่องแม่น้ำโขงเนี่ยเอาปล่อยน้ำจากเขื่อนมาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
เราจะยกมือให้ไหมล่ะ
อ่า
เราก็ต้องไม่ยกเราก็ต้องช่วยจีนเพราะว่าเขาคือหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรม
อืม อืม อืม
อาเซียนก็เป็นแค่หุ้นส่วนร่วมผลประโยชน์
อืม
นะครับไม่ได้ลุกล้ำไม่ได้มีพระคุณบุญคุณอะไรต่อกันด้วยซ้ำ
อืมอืม
นะครับแต่มันก็เลยกลายเป็นว่าด้วยด้วยกฎระเบียบพวกนี้ผมถึงบอกว่า ถึงจะเป็นประเทศเล็ก
ครับ
แต่เสียงก็เท่ากันกับประเทศใหญ่
อืมก็หนึ่งเสียงเหมือนกัน
หนึ่งเสียงเหมือนกันแต่ลาวเนี่ยยังไงยังไงก็คือว่าจุดหนึ่งซึ่งเขาต้องดำเนินต่อไป
อืม
ก็คือเสถียรภาพทางการเมืองของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว
ครับอืม โกของของพรรคเนี่ยเขาอยากให้ลาวไปอยู่จุดไหนครับอาจารย์
ก็จุดแรกที่ผมบอกก็คือมันไปไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะก็คือสิบปีหลังหลังเปลี่ยนแปลง
อ่า อ่า ครับ
นะครับก็คือสิบปีเราจะเป็นสังคมนิยมพอเป็นไปไม่ได้แล้วก็ปฏิรูปทางเศรษฐกิจจินตนาการใหม่
ครับ อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ก็ไปอยู่ในกรอบของสหประชาชาติเป็นส่วนใหญ่
อ่า
นะครับก็นั่นแหละฮะมิลเลนเนียม เอ็ม ดี จี พอ เอ็มดี จีไม่บรรลุเมื่อปี
อืม
สองพันสิบห้า ก็เปลี่ยนเป็น เอส ดี จี
ครับ
Sustainable Development นะก็
อืม
ก็ไม่บรรลุอีกนะครับ เอส ดี จี เนี่ยก็ไม่บรรลุเพราะว่ามันมันช้ากว่าเป้าหมายอยู่สามสิบปี
อืม อื
<laughs> คือยังไงก็ไม่บรรลุแล้วก็มาเจอโควิดคือพอเจอโควิดเนี่ยยิ่งลำบากนะครับ
ม ครับ อืม
เอาอย่างนี้ครับก็ก่อนที่โควิดจะเข้ามาอ่ะตีซะว่าเราเราเริ่มจากปี สองพันยี่สิบ นะฮะจากปี สองพันสิบเก้า เนี่ย เงินกีบนะครับมันอยู่ที่ระดับถ้าถ้าเราเทียบเป็นบาท
อืม
มันอยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่สิบกีบ
หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งบาทอืม
ต่อหนึ่งบาท เงินกีบเคยต่ำลงถึงเจ็ดร้อยกีบต่อหนึ่งบาท
โอ้โห
ตอนนี้หกร้อยสี่สิบ
อืม
ในขณะที่ชีวิตของคน
ครับ
รายได้ของคนไม่ได้ขึ้นนะฮะอย่างเท่าเดิม
อืมอืม
ถึงคุณจะปรับขึ้นยังไงก็แล้วแต่นะฮะค่าจ้างขั้นต่ำจากล้านสองเป็นสองล้าน
อืม
ทุกวันนี้เป็นอาจจะสามล้านบวก โอ ที เข้าไปเนี่ยได้ไม่ถึงสี่ล้านนะคุณคุณก็อยู่ไม่รอดนะครับแล้วลองเทียบเป็นดอลลาร์ดูสิฮะ
ครับ อืม
ถ้าเทียบเป็นดอลลาร์เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะ
อืม
ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยรายได้เฉลี่ยประชากรในในลาวเนี่ยมีประมาณ
ครับ
สองพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ per capita นะฮะ
อืม ครับ
ทุกวันนี้เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
ถ้าเทียบเป็นดอลลาร์
ครับ
นั่นแหละครับมันมันก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าเป้าหมายใหญ่ที่เขาขยับ <laughs> ต้องใช้คำว่าขยับนะฮะ
ครับ
จาก สองพันห้า ไม่บรรลุ สองพันสิบห้า ไม่บรรลุ สองพันสามสิบ
อืม
ก็ไม่น่าจะบรรลุ
อ่า
เป้าหมายใหม่ตอนนี้คือ สองพันห้าสิบ ก็คือลบล้างความยากจนให้ได้อย่างสิ้นเชิง
อืม
ประชากรมีรายได้เฉลี่ยระดับปานกลาง
อืม
แต่ว่าจะถึงตรงนั้นหรือไม่เนี่ย เราก็ต้องดูว่าอย่างที่ผมบอกทรัพยากรมนุษย์
อ่า
เทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรต่างๆและคอร์รัปชันคุณจะแก้ได้ไหมก็ต้องดูไปอีกระยะหนึ่งตอนนี้เขาก็พยายามนะ
ครับ อืม
พยายามก็เพราะว่าการขยายยุทธศาสตร์แต่ว่ามันมีกฎอันหนึ่งในลาว นะครับเรามีประท้วงไม่ได้
อ่าทางการเมืองประท้วงทางการเมืองหรือว่าทุกเรื่อง
คือในกฎหมายรับรองให้ประท้วงได้
อ่า
แต่ทางปฏิบัติไม่ได้
อ่ากฎหมายได้แต่ทางปฏิบัติไม่ได้
กฎหมายได้แต่ปฏิบัติไม่ได้
อืม
เวลาประชุมนะครับล่าสุดก็เป็นประธานอาเซียนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ประชุมอยู่ ทั้งอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
ครับ
หกโมงเย็นเนี่ยห้ามคนออกจากบ้าน
อ่า
ทั้งประเทศนะ
ครับ อืม
ก็นั่นแหละฮะแล้วก็มันมีไอ้หนุ่มคนหนึ่งเขาเขาถือป้ายเขียนป้ายเล็กๆไปยืนอยู่ตรงประตูไซนะฮะประตูแห่งชัยชนะ
อืม ครับ อ่าครับครับ
ที่เวียงจันทร์ ถือป้าย แล้วอีกที่หนึ่งเขาก็ไปยืนที่หน้าสำนักงานสหประชาชาติในเวียงจันทร์
อืม
เขาถือป้ายสองข้อความ
ครับ
ข้อความหนึ่งคือไม่เอาคอร์รัปชัน
อืม
นะพวกฉลาดบางหลวงไม่เอา
ครับ
นะฮะ สองไม่เอาเผด็จการ
อืม
โดนหิ้ว ทุกวันนี้ไม่รู้ชะตากรรมถ้าใครเคลื่อนไหวแม้กระทั่งมาเคลื่อนไหวใน
อืม ครับ
Facebook ในอะไรในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม
เขาตามจนเจอ
อ่า แม้กระทั่งมาอยู่ที่ไทย
เพราะถึงยังไงคุณก็ต้องกลับไปต่อพาสปอร์ต
ตามเจอเหมือนกัน อ๋อครับอืมใช่ใช่
กลับไปต่อพาสปอร์ตก็หิ้วเลยไม่ได้ออกไม่ได้กลับมาอีก
อ่า ครับ
นะครับก็เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วทุกวันนี้
อืม
เราเพิ่ง เมื่อเดือนที่แล้วเริ่มใช้ Single Gateway
ครับ
ทุกอย่าง ก็คือใครพูดอะไรเม้นอะไรเนี่ยรู้หมด
อืม รู้หมดเลยอ่า
นะครับตามถึงบ้านได้เลยหรือหรืออยู่นอกประเทศเนี่ยก็ให้
ครับ
ก็ติดตามแล้วกลับบ้านเมื่อไหร่ก็โดนตะครุบ
อื
ก็เป็นอย่างนั้น
ม เหมือนลาวจะปิดประตูความเป็นเสรีนิยมไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ อย่าลืมนะครับกว่าเขาจะได้ปกครองประเทศนี้
อืม
มันคือสงครามมันคือการเสี่ยงชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อได้มาแล้วก็ต้องรักษาทั้งชีวิต
อ่า
แล้วก็ ทุกวันนี้ก็ส่งทอดต่อกันเรียบร้อยทุกวันนี้ก็คือรุ่นลูกนะฮะ
ครับ อืม
รุ่นลูกของผู้นำพรรครุ่นแรก ก็คือผู้ที่ครองอำนาจต่อ
อืม ครับ
นะครับนายกก็เป็นลูกของพลเอกคำไต
อืม
พลเอกคำไตเนี่ยมีลูกห้าคนนะ
ครับ
เสียชีวิตไปคนหนึ่งแต่ทั้งสี่คนเนี่ย คน ลูกชายคนโต เป็นนายก ลูกสาวคนโตเป็นประธานศาลสูงสุด
อืม
นะครับลูกชายคนถัดมาเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของนครหลวงเวียงจันทร์
อ่า
ลูกชายคนถัดมาเป็นเจ้าแขวงหลวงน้ำทา
อืม
ซึ่ง ถ้าถ้าสมัยก่อนมันจะไม่มีราคาถ้าแขวงนี้นะแต่ทุกวันนี้มีราคาเพราะมันคือศูนย์กลางของรถไฟ
ครับ อืม อ่า
ที่เชื่อมกับจีน
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเขาทำได้ถึงขนาดนี้นะฮะส่งต่อกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ต้องรักษาต่อไป
ครับ อืม
นะก็รุ่นลูกถัดไปก็ต้องมาเป็นใหญ่เช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นั่นแหละฮะมันก็เป็นปัญหาที่มันมารุมมาตุ้มกันอยู่
อืม
จีนก็ไม่ได้แคร์
ครับ
ว่าคุณจะประชาธิปไตยหรือไม่เพราะจีนก็ไม่ใช่
อืม อ่าใช่จีนก็ไม่ใช่อ่า
นะครับ สองก็คือว่าตราบใดที่เป็นหุ้นส่วนกัน นะครับแลกเปลี่ยนกันแล้วก็เศรษฐกิจลาวก็จิ๊บเดียวเองฮะ
อืม
หมื่นสี่พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ
ครับ
สีจิ้นผิงเซ็นนิดเดียวเนี่ยก็ให้ได้แล้ว แต่ไม่มีของฟรีไงฮะอย่างที่บอกแล้วก็แม้กระทั่งรถไฟทุกวันนี้นะฮะ
อืม ครับ
ข้อมูลส่วนใหญ่อาจจะไม่ทราบว่าสถานีใหญ่สี่แห่ง
อืม
มันจะมีสัญญาที่พ่วงอยู่
ครับ
นะครับเวียงจันทร์ หลวงพระบางเมืองไซแล้วก็ บ่อเต็น
ครับ
สี่สถานีใหญ่นี้ นะครับ ให้สัมปทานผูกขาดโดยจีนล้วนๆนะครับในพื้นที่ต่อเนื่อง
อืม ครับ
แม้กระทั่งกำหนดอัตราค่าโดยสารทุกวันนี้เริ่มกำหนดกันจากเงินหยวนนะ
อ่า
ไม่ได้คิดเป็นกีบ
ไม่ได้ถึงกีบอืม
มาแปลงเป็นกีบในแต่ละวันเท่านั้น
อ่า
เริ่มจากหยวน
ครับ
แล้วก็จะเป็นกีบก็คือว่าอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้เท่าไหร่
อืม
พรรคต้องการรักษาอำนาจ
อืม
ก็ต้องยอมเสีย ในสิ่งที่ยังทำให้ตัวเองรักษาอำนาจต่อไป
อืม
นะคะแล้วก็อะไรที่เป็นภัยคุกคามต่ออำนาจ
ครับ
ก็ต้องกำจัด
อืม
นั่นแหละคือลาวทุกวันนี้
ครับ
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอ ซึ่งว่าอาจารย์ท่านเนี่ยนะคะเขาก็พูดตามความเป็นจริงของประเทศลาวเลยนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าไทยเนี่ยนะคะพวกเราก็มาช่องมุมมองของชาวลาวและก็ชาวไทยกันนะคะว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้นะคะ ฟังอาจารย์พูดวิจารณ์ของสปปลาวแบบตรงแต่ทางผู้บริหารของเราเขาจะยอมรับหรือเปล่า แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน มีอาจารย์คนหนึ่งคุยใหญ่คุยโต ต่อว่าขานขี้โม้โอ้อวด อย่างหาว่านายทาสทำกับทาสสมัยโบราณเขาสำคัญตัวเองไปแล้ว แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ไม่ทันตลาดโลก แล้วมุมมองของคนถัดมาอเมริกาแย่ต่อไปทำพลาดแล้ว แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน อย่าไปยุ่งกับลาวนะ เดี๋ยวก็ว่าไทยเชื่อ แล้วมุมมองของคนถัดมา อาจารย์วิเคราะห์ได้ดีมาก ตรงมากอยากให้คนลาวได้รับฟัง อาจมีข้อมูลที่ดีมาก แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน พูดดีมีข้อมูลดีชอบครับอาจารย์ แล้วมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนลาวนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้นะคะทุกท่าน ปัญหาการคอร์รัปชันอยู่ลาว มันไม่สามารถแก้ไขได้แน่นอน เพราะผู้นำที่ปกป้องประเทศลาว ทุกวันนี้ไม่ยอมมีคนลาวที่แท้จริงแล้ว ผู้นำลาวแม่นตัวแทนของรัฐบาลเวียดนาม ส่งตัวแทนของพวกเขาเข้ามาปกครองเพื่อกอบโกยเอาทรัพย์สินของชาติไปเป็นของตัวเองเพื่อเหตุให้ประเทศลาวและประชาชนลาวขาดการพัฒนาอยู่กับความยุ่งยากขาดเขินและมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้นะคะทุกท่านนี่แหละประเทศไทยมีนักวิชาการคิดวิเคราะห์ด้วยช่วยรัฐบาลด้วยไม่ใช่ฟังแค่รัฐบาลเดียวฝ่ายเดียวบางฝ่ายอาจจะคิดไม่ถึงบ้างบางมุมมองก็ได้จากนักวิเคราะห์วิชาแบบนี้รัฐบาลมีความจำกัดบางประชาชนมีสิทธิทุกอย่างสามารถออกเสียงได้ที่นี่คือประชาธิปไตยร่วมสร้างมันเจริญไปด้วยกันช้าบ้างไม่เป็นไรแต่ต้องทำแล้วเนี่ยนะคะทุกท่านก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังซึ่งว่าได้รู้ได้เห็นแล้วก็โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะทุกท่านท้ายเนี่ยนะคะถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านที่การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไปท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย